ครับก่อนอื่นก็ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องและผู้ฟังผู้เบิ่งสุผู้สุคนครับพบกับผมครับปามี่ครับ กับซ่องลูกอีสานพาเพลินแซ่บบักคักครับ มื้อนี้ก็สิมา ใส่กุ้งครับกับอ่อยเงีย ไอ้สิงริ้วไว้ครับเดี๋ยวมื้ออื่นค่อยมาตกหน้าดินครับ นี่ก็คือ EP แรกนะครับ ใส่กุ้งนะครับ มากับผ่านอุ้มครับม่านบ่ม่านค่อยว่ากันครับกำลังปั้นเงียเตรียมเงียกันอยู่ครับเนี่ย
ใส่กุ้งกันเนาะ
เงียกุ้งก็ใส่แล้วครับหัวหั่นปลาดุกครับนี่ครับ เงีย นี่เอามาอ้อยไว้ตกสิงริ้วครับเดี๋ยวมื้ออื่นอีก EP ใหม่ครับอันนี้อีก EP หนึง คือมาใส่กุ้งครับนี่ครับ ห้าลังครับใส่ไว้ตกริ้วครับใส่ไว้ก้อยครับ เป็นอย่างไรก็ฝากติดตามรับเบิ่งรับฟังกันด้วยครับ เปิดคลิปแบบมืดๆเลยนะครับ บ่ค่อยมีเวลาครับมาอย่างเมื่อคืนพันกันบ่ละอุ้ม
หลังเลิกงานด้วยกู
หาเวลาว่างครับลังแลครับ อันนี้ EP นี้ใส่กุ้งครับเดี๋ยวมันจะยาวโพดเพราะว่ามีคลิปยาวได้แล้วครับ นี่ครับใส่ อยู่หนองปลาไหลครับ แม่น้ำคู้ซอย2ครับ ลังอบตครับ ใส่ทิ้งไว้แล้วครับ เดี๋ยวมื้ออื่นมาหน้าดินในอีทันนานาคนอื่นบ่ ครับให้ผ่านอุ้มใส่ ลังเลยครับหาลังครับใส่แล้วก็อ้อยไว้ครับเดี๋ยว ตกปลาก็อีเป็นอีกคลิปหนึ่งครับคนละคลิปกันครับ ลังแรกใส่เนี้ยลังซอง ใส่มอๆกันนะเนาะใส่ใหญ่ไปทางไหน ไปทางพ้นมองไปนะ ก็ใส่กุ้งแล้วแล้วก็ อันนี้ เป็นซองอันนี้เบ็ดข้าเจ้าปะเนี่ย โดดแล้วปะ
เบ็ด สิ
บ่ อ่ะลังยี่ห้ามุมนะมุม ครับลังยี่ห้าครับ ครับผมห้าลังแล้วครับ เดี๋ยวไป ตัดพาไปอ้อยเงียกันนิดนึงนะครับ อาจสิอ้อยมึงใด ครับ ได้มึงอ้อยแล้วครับเนี่ย สิเอาข้างหน้านี่นะครับ เนี่ย เห็นบ่ครับในกล้อง อาจสิมืดเด้อครับ อุ้มกำลังอ้อยเหยื่ออยู่ครับ เหยื่อก็สูตรไผ่เขียวผสมเหยื่อสิงดิ้วครับ กับกาบมะพร้าว
โคตรหอมเลยอะ
อ้อยแถวนี้นะครับ ข้างหน้าเนี่ย ข้างต้นสโน่เนี่ยครับ เนี่ย พรานอุ้มกำลังโคเลแล้ว ยางหอมว่าซั่น อ้อยไว้ครับ แต่บ่ฮู้ว่าสิทันเขาเจ้าบ่ครับ ยามมื้อเช้า เออ ประมาณนั้นน่ะ เอา เออ มุ้งหนองไฟนะ เออ นั่นละ กล้องเห็นบ่ล่ะ ประมาณนั้น เออ ลงไปแล้วนะ เออ มันกระจายฟุ้งแล้วนะ เอานี้จะก้อนหนึ่ง มันต้องมาละสองมุมนะ นี่ครับ รอยเนี้ยนะครับ เออ เรียบบ่ เรียบก็เอาใส่เดินใหญ่นี่ก็ได้นะ ข้างกันเนี่ย นี่ครับ เอาไว้ละ การเลี่ย นี่ครับ เลี่ยไว้ครึ่งหนึ่งครับ เอาไว้ตกมื้อเช้าครับ กับขี้ตอกุ้งครับ กับไอ้สิมีมันหมูครับ มันหมูหมักน้ำเฮลบอยครับผม เดี๋ยวอีชี้แจงให้เบิ่งครับตอนตก อันนี้คือเป็น EP ใส่กุ้งครับ ครับ เป็นจังใดก็พุ้นละ มื้อเช้านะครับ เดี๋ยวสิมายามกุ้งให้เบิ่งอีกเทื่อนึงครับผม กลับไปนอนก่อน <laughs> ครับ สวัสดีตอนเช้าครับ ตอนนี้ก็เวลา 6 โมง อีก 7 โมงครับ มาสายแล้วนะ ท่านหนึ่งเพียนมาก่อนแป๊บหนึ่ง บ่เป็นหยังครับ ตกๆ นำกัน เดี๋ยวอียามกุ้งเขาเด้อครับ ตั้งแรกครับมันเนี่ย มือกล้องมาผู้เดียว เดี๋ยวอุ้มตามคนมาซั่น เออ อะไรบ่น้องกุ้งก็ได้ พอได้อยู่ครับ ตั้งแรกเธอไทยหน่อย น้องกุ้งมาไทยให้
ใส่กุ้ง
พอได้อยู่ ตกปลา พอได้อยู่ พอได้อยู่ เดี๋ยวก็เอาไป เอาเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวลมยอดสิถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อนึงครับผม เอาไว้ไปตกหลิว บ่ได้ก้อยหรอกมื้อนี้ครับ กุ้ง เรียกแล้วบ่ได้หลายหรอกนะ บ่ได้ก้อยครับ พอแต่ไว้นั่งหลิวครับ นั่งตกปลาครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ เอาไว้ไปชมกันคลิปหน้าครับ ไอ้ตกปลานั่งหลิวว่าสิเป็นจั่งใดก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ สวัสดีครับ